ไปเที่ยวกัน อร่อยกินเลย
อืม
ดี
อ้อมน่าสงสารมากเลยนะทำได้ไงเสียงช้างเนี่ยไม่เข้าใจว่าเสียงช้าง
อ้อม
จะถึงขั้นทับทีแล้ว
หลับแล้ว หลับแล้ว
อาจจะไปเที่ยวเดี๋ยวนี้
ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นกับภารกิจกระเตงกันไปของเราในครั้งนี้นะคะ เหตุผลง่ายๆเลยคือเราอยากเห็นรอยยิ้มของแม่ไก่ อยากให้แม่ไก่ได้ใช้ชีวิตนอกบ้านเหมือนช่วงที่แม่ไม่ได้ป่วย ต้องบอกว่าครอบครัวเราอะค่ะไม่คิดว่าการป่วยของแม่ไก่อาจจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอยู่นอกบ้านหรือในบ้านก็ตาม แค่ใจแม่สู้ลูกสู้ แค่นี้เราก็พร้อมลุกขึ้นมาจัดเต็ม แต่งหน้าทำสวย เพราะผู้หญิงสตรองอย่างคู่เรา เราจะไม่หยุดสวยค่ะ สวยๆเลิศๆแทนแทนและแล้วเราก็พร้อมสำหรับการเดินทางแล้วค่ะ สวยแล้วไปกันเลย
วันนี้จะไปไหน
พีพีคาเฟ่ ไปเที่ยวกัน
วันนี้เราจะพาแม่ไก่ไปที่ The Big Tree Cafe ที่นนทบุรีกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้หน้าตาแม่ไก่ดูมุยมุยยังไม่ได้อุ๋งอุ๋งแน่ๆเลย เดี๋ยววันนี้จะมีตัวช่วยให้แม่ไก่นะ ตัวนี้เลยโปรไวต้าเครื่องดื่มโปรไบโอติก มีวิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้คุณแม่ เดี๋ยวให้คุณแม่กินก่อนไปถึงนะคะ แม่จ๋ากินก่อนเลย จะได้หน้าตาสดใส เป็นไง กินเยอะๆ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยแล้วอะไร
กินเลย
อืม
ดี
ดีอ่ะอีกจิ๊บนึง โอ้เก่งมากมา เยี่ยมไหม อืม
มาแล้วค่ะ โปรโมชั่นดีๆจากโปรไวต้า ใครที่อยู่ใกล้ๆวิลล่ามาร์เก็ตเข้าไปช็อปกันได้เลยนะคะ ซื้อโปรไวต้า สอง ขวดราคาพิเศษเพียง ยี่สิบแปด บาท จากปกติ สามสิบสอง บาท โปรนี้อยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือหาซื้อได้ตามจุดจำหน่ายที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ใกล้ตรงไหนไปช็อปกันได้เลยค่ะ รีบๆไปกันนะคะ เดี๋ยวไม่ทันโปรดีๆของเขา
เสร็จแล้วเราก็ไปกันเลยใช่ไหมคะ ไปกันเลย
The Big Tree Cafe and Restaurant คาเฟ่ที่มีความร่มรื่นมากๆนะคะ รายล้อมไปด้วยร่มเงาของต้นจามจุรียักษ์ บอกเลยค่ะว่าที่เนี่ยเป็นมากกว่าคาเฟ่จริงๆ เพราะเขาคือ community แห่งการเรียนรู้สำหรับเด็กๆ แล้วก็พร้อมเติมความสุขให้กับทุกคนในครอบครัว ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยเลยจริงๆ ร้านนี้น่าสนใจมากๆจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าจ๋ากับแม่ไก่คงเดินสำรวจกันสองคนได้ไม่หมด เราต้องมีไกด์นำเที่ยวค่ะ แล้วก็แอบบอกว่าวันนี้ไกด์ของเรายกแก๊งมากันเลย แล้วก็บอกว่าเป็นแก๊งขาใหญ่แถวนี้ด้วยเพราะนี่คือถิ่นของเขา งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับแก๊งนี้กันเลย แก๊งครอบครัวตัวกลมค่ะ
อ้าวมาละ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรนี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย late กี่ชั่วโมง
รถติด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 
ติดอะไร
รถติดมันกว่าจะมาถึงตรงข้างหน้าน้ำท่วม
ติดไฟแดง แม่เขามาแล้ว
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่รอนานไหมครับไม่นานเนาะ
ยินดีต้อนรับครอบครัวตัวกลม ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ชั่วโมงเดียวเองแม่พักผ่อน
โอเคพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมไหมครับ
มาแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะพาไปตะลุยคาเฟ่บรรยากาศสวยๆข้างในไป
โอเคงั้นเราไปกันเลย
ลุย
late นิดหน่อยเองแม่ไปชั่วโมงนึง
ลุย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  อันนี้ต้องยกหรือไง
เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อโอเคโอเคได้แล้วเห็นได้เห็นได้เห็น
แม่ติดดิสเบรก
four wheel ใช่ไหมคันนี้
yeah
สี่คูณสี่
แล้วเห็นไปเที่ยวกันบ่อยมากพี่อ้อมทริปไหนที่แบบฮาสุดเลยพี่เดียวได้ทำร่วมกันสามคน
ทริปที่ฮาสุดก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นล่า
แล้วล่าสุดเลย
ล่าสุดแหละล่าสุดล่าสุดเราก็สนุกทุกทริปนะลูกแต่ว่าทริปล่าสุดก็น่าจะเป็นทริปที่แปลประทับใจมากสุด
ล่าสุดลุยสุด
ลุยสุด
เออ
อ่าเป็นเป็นการเดินป่าครั้งแรกของของเจแปนแล้วก็ของแม่เจแปน
ใครอยากไป
พ่อเริ่มต้นถามก่อนว่าอยากไปภูเขาหรือไปทะเล
เออ
ทะเลไม่ไป
อืมอืม
ก็ไม่เป็นไรทะเลไม่ไปก็ไปไปภูเขาจริงๆเขาใหญ่เราไปกันหลายครั้งแต่เราไม่เคยจริงจังขนาดนี้
อ๋อ เออ เอออันนี้อันนี้จริงจังมากดูจากคลิปนะ
จริงจังมากแต่ว่าจริงๆก็คือจริงจังแค่คำพูดแหละแต่สภาพคือไม่พร้อม
ภาพอินเสิร์ต
คงไม่มีใครเดินป่าใส่รองเท้าแตะ เออ อ่ะมา
หมดแรงไม่เช้าไม่ได้กินข้าวอ่ะ
เป็นไงครับ ช้างล้ม
อ้อมน่าสงสารมากเลยนะทำได้ยังไงอะทำได้ยังไงเสียงช้างเนี่ยไม่เข้าใจว่าเสียงช้าง
เสียงอ้อมเสียงอ้อม
ช้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเป็นเสียงเขา
เสียงเขาใช่ไหมน่าสงสาร
เป็นเสียงเขาเขาร้องเขาล้มแล้วเขาตกใจเขาก็เลยเป็นเสียงของเขาออกมา ก็ก็เป็นทริปที่สมบุกสมบันพอสมควร
เมื่อก่อนจะเห็นมีพ่อมีแม่ไปด้วยเนาะพูด
อืมคือต้องบอกว่าเราอาจจะ
จะถึงขั้นทับพีแล้ว
แม่ใจเย็น
แม่ถึงขั้นแม่ถึงขั้นทับพีละแม่ถึงขั้นฉันบอกดูกูด้วย
เอาจานนี้ไหม
<laughs> หิวดูกูด้วย
เราอาจจะ โชคไม่ดีที่คุณแม่ป่วย
อ่า
แล้วไม่เหมือนคุณแม่ที่แบบโชคดีที่กลับมาได้แต่คุณแม่เราเป็นแล้วเป็นหนัก
อ่า ก็เห็นแม่นั่งวีลแชร์เหมือนกับแม่ด้วยเหมือนเหมือนแม่ไก่ด้วยเลย
ใช่ แม่เป็นเยอะฟอกไตที่ละสามครั้งอันนั้นคือหนักแล้วคือไปไหนไปไหนไกลๆไม่ได้ต้อง
จะเอาไก่ อ่า อ่า เวลาไปส่วนใหญ่ก็คือไปแบบคือนั่งวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาพาแม่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยพี่เดียวแบบคือเคยพาแม่ออกไปมาช่วงที่แบบว่าเวลาช่วงที่แม่ป่วยหรือว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ย
นั่งวีลแชร์ ก็ไปบ้างแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาเองเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่
อ๋อ
คนป่วยอ่ะสิ่งสำคัญคือกำลังใจคือความรู้สึกแค่นี้ต้องดูแลใกล้ชิดอย่างอย่างคุณแม่โชคดีที่มีจ๋าคอยดูแลใกล้ก็ถือว่าเป็นโชคดีไป
อืม
เราก็มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเนาะ
เออ เวลาแบบพาเขาไปก็ต้องไปร้านที่แบบสามารถที่จะเอาเขาเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ประเด็นนั้นคือสิ่งสำคัญเพราะว่าวีลแชร์มันต้องมีพื้นที่ที่แบบเหมาะสมอะเราก็ไม่ไม่ไปรบกวนคนอื่น
อืม
ถูกไหมเราก็ต้องเลือกสถานที่ที่เหมาะสมเช่นแบบมีพื้นที่มีบรรยากาศที่ดีไม่อึดอัดไม่แออัดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้นก็กำลังใจคือสิ่งสำคัญแหละ
ใช่ ใช่ไหมแกเพราะจริงๆเราต้องบอกว่าพอกำลังใจดีอะร่างกายไม่ดียังไงเขาก็มีแรงฮึดเนาะ
ถูกใจอะสำคัญสุด
อืมแล้วเทศกาลวันแม่ปีนี้พี่แปนจะทำอะไรให้คุณแม่อ้อม
ทุกปีไหว้
ไหว้
เขาจะไหว้เขา
ไหว้
อ๋อเหรอ
จะไหว้แม่
เขาจะกราบเท้า
เอาอะไรไหว้บ้างลูกเอาอะไรบ้าง
พวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยล้างเท้าไหม แล้วถ้าสมมติว่าแบบล้างเท้าเสร็จน้ำล้างเท้าไปทำอะไรลูก
เททิ้ง
เอาเหรอไม่ให้พ่อกิน
พ่อกินไปหลายรอบหลายรอบแล้ว หลังๆเริ่มไม่ค่อยอร่อย
แล้ววันแม่ปีนี้พี่แปนอยากจะบอกรักยังไงกับคุณแม่ที่แบบเป็นที่แบบประทับใจเลยอ่ะพี่แปนอยากจะแบบแสดงความรักยังไงกับแม่อ้อม โอ้ยกอดกันกลมดิกนะ
คือ
อันนี้ทำทุกคืนก่อนนอนอยู่แล้วใช่ปะ
ละ
ต้องเข้าใจว่าเด็กผู้ชายเขาก็จะไม่ได้แบบน้อแนะเหมือนเด็กผู้หญิงแต่ว่าก็ถือว่าใกล้ชิดกันมากพอสมควรเพราะว่าก่อนนอนก็จะเล่นกันกอดแหย่กันหอมกันอย่างนี้ตลอดเวลาทุกวันอยู่แล้ว
อื ม อืม เนาะ เออเออใช่ แต่เขาหน้าดุเนาะแต่เวลาเขาแสดงความรักอย่างนี้เขาดูอ่อนโยน
เขานิ่งเขาโตแล้วเขาจะนิ่งๆด้วยความที่เขาเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็คือเจแปนเขาเป็นเด็กที่มีอารมณ์ศิลปินต้องบอกแบบนี้ใช่
เออ ติดเลยใช่ไหม เออ
เพราะเขาชอบเรื่องของการวาดรูปเรื่องของศิลปะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้แบบเนาะแน่เนาะแน่เหมือนเด็กบางคนอะไรเงี้ยเขาจะ
อ๋อ จริงๆไม่ค่อยเหมือนพ่อเนาะอารมณ์ดีแต่แบบเออพูดมากพูดเก่งพูดมาก อันนี้นะชอบไปชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยน้าจ๋าพูดถูกใจ
รักษาหน้าพ่อหน่อยเฮ้ยพ่อพูดเยอะเหรอ
นะเก่งมาก
นิดนึง
นิดนึงไม่นิดนะแปนน้าจ๋าว่าแบบพูดเยอะเลยนะ
ก็งานพ่อต้องพูดอ่ะใช่ไหม
เออ
ต้องบอกว่านี่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่เจแปนบอกในวันถ่ายรายการนะคะ ว่าอยากจะทำการ์ดให้กับคุณแม่ แต่ยังไงยังไงก็ขอไม่ทำที่ร้าน เพราะไม่มีอุปกรณ์ วันนี้เราเลยตามมาดูกันค่ะว่าเมื่ออุปกรณ์ครบการ์ดของเจแปนจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
กินง่ายไหมพี่แปนกินง่ายไหมไม่หวานมากนะ ต้องกินอย่างเงี้ยเพราะมันจะชะลอวัยด้วยนะ
เฮ้ย นี่ขนาดไม่แช่เย็นนะ
เอออร่อยไหมกินง่าย
อร่อยอร่อยรสชาติกินง่าย
กินง่ายกินง่าย
ถ้าแช่เย็นยิ่งยิ่งอร่อยกว่านี้
ใช่เหมาะกับครอบครัวอะไรแกอันเนี้ย
ถ้าปรับสมดุลน่าจะเหมาะ
กับระบบขับถ่ายด้วย
กับ เออ
น้าจ๋ามีเอามาให้ด้วยเอาให้แปนไปกินที่บ้านนะ
นี่เขาชอบเปรี้ยวๆหวานอยู่แล้ว อาจารย์เอามาให้ขวดครึ่ง
เออใช่ครึ่งขวด
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวตัวกลมที่มาเป็นไกด์ให้กับคุณแม่ไก่จ๋าด้วยนะคะ แล้วก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ดีๆ ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพ ทั้งโปรไวต้าเครื่องดื่มโปรไบโอติก แล้วก็น้ำยาบ้วนปากแปรงตังมารีโรสห่วงใยสุขภาพจาก ที พี ไอ รักสุขภาพ มอบให้ไปดูแลกันทั้งครอบครัวนะคะ หลังจากเติมพลังกันเต็มท้องไปแล้ว แม่ไก่ของเราก็ไม่รอช้าเลยค่ะ ขอไปตะลุยคาเฟ่กับแก๊งครอบครัวตัวกลม แต่เราก็จะไปดูกันนะคะ ว่าไกด์เราอ่ะจะพาแม่ไก่กระเตงไปทำอะไรในคาเฟ่นี้กันบ้าง แต่ขอแอบกระซิบนิดนึง โดยปกติแม่ไก่กินเสร็จก็ใกล้เวลานอนของแม่ไก่เขาแล้วนะ แต่เอาไปดูกันว่าแม่ไก่เราจะไปแอบหลับจุดไหนของร้านไปลุ้นกันค่ะ
เป็นไงวันนี้เราได้กระเตงคุณแม่มาเที่ยวถิ่นฉันเลย
สนุกมากโอ้อาหารอร่อยแล้วบรรยากาศดีมากแก
อ่า คือที่เนี่ยนะครับโดดเด่นด้วยบรรยากาศแบบธรรมชาติ แล้วก็รสชาติของอาหารแบบไทยๆ
อืม จ้า
นะคาเฟ่ก็ดี
อืม
กาแฟก็อร่อยนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วก็วันนี้ก็พาจ๋าและคุณแม่กระเตงมาที่ถิ่นท่าอิฐของเรานะก็ได้บรรยากาศได้ความอบอุ่นแบบเป็นกันเองแบบครอบครัว
ถือว่าเป็น community สำหรับเด็กๆ อย่างเจ้าเจแปนด้วยเนาะวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มมากๆเลยต้องขอบคุณเนาะขอบคุณพี่เดียวขอบคุณครอบครัวแบบแม่อ้อมน้องเจแปนนะแม่เนาะยังไงก็เจอกัน week หน้าเนาะเทปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยแม่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยแม่บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายอุ้ยหลับ
หลับแล้ว <laughs> หลับแล้ว
หลับหลับ
นางเอกหลับแล้ว